นี่เป็นไงครับ ดูครับ
แต่กัดไม่ถึงแล้วสิ
มันดีไม่ไกล
ตาต้องเร็วเลย
ตาต้องเร็วครับ
บางคน ไม่รู้เรื่องอะไรเห่าคอม้าอะไรกัน
ใช่ แผงเห่าแผงคอม้าเห่าม้าครับพวกนี้ครับ
ลายมันสวยลายมันเหมือน
มัน ใช่ครับ
สวย
สวยครับแบนตัวคือพฤติกรรมในการที่มัน เดี๋ยวผมจะจับนะครับในการที่มันคือมันเริ่มเกี่ยวกาดแล้ว เรียบร้อยครับจบ ง่ายๆจับได้ครับ สัมผัสได้สวย ผมเรียกแดงสมุทรสาคร <laughs>